สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ปุถุชนนะครับเรียกว่าลักษณะของจิตเป็นแบบนี้นะก็คือบางทีก็เกิดกุศลบางทีก็เกิดอกุศล แต่ไม่สามารถทำจิตให้บริสุทธิ์ได้นะเป็นอย่างนี้นะครับ คือถ้าใครนะเจริญสติภาวนานะโดยเฉพาะเรื่องของสติปัฏฐานสี่ นะเราจะเห็นนะครับว่าจิตมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ ในขณะที่จิตเกิดแล้วก็ดับเนี่ยมันประกอบพร้อมด้วยก็เรียกว่าเจตสิกนะในภาษาของอภิธรรมเนี่ย คือจิตกับเจตสิกเนี่ยเกิดพร้อมกันแล้วก็ดับพร้อมกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ประกอบกับจิตเนี่ยนะบางทีเราก็เรียกว่าธรรมะนะที่เรียกว่ากุศลอกุศล นะก็แล้วแต่ว่าถ้าเป็นกุศลเนี่ยลักษณะของจิตนะที่ประกอบด้วยกุศลเนี่ยก็จะมีลักษณะคือ มันจะเกิดเป็นปัญญานะเป็นลักษณะของ เขาเรียกนะ มีลักษณะของความปล่อยวางนะมีลักษณะของความเบานะแต่ถ้าเกิดว่าจิตเราประกอบด้วยอกุศลนะครับมันจะมีลักษณะจิตที่เรียกว่าหม่นหมอง นะจิตที่เศร้าหมองนะจิตที่ มีความรู้สึกที่เป็นทุกข์นะประกอบอยู่นะเพราะฉะนั้นจิตเนี่ยเมื่อมันรวมนะเข้ากับกุศลอกุศลนะครับมันจึงมีลักษณะเปลี่ยนแปลงไปตามกุศลอกุศล มันธรรมดาจิตจริงๆเนี่ยเป็นตัวรู้นะแต่ว่ามันไม่ฉลาดนะเมื่อมันเจออกุศลเนี่ยเล่นงานมันก็ถ้าไม่มีสตินะซึ่งเป็นกุศลเนี่ยรู้ทันเนี่ย นะมันก็จะไหลไปตามอกุศลพูดง่ายคืออารมณ์ที่มันประกอบนะในจิตอะที่เป็นอกุศลนะก็ทำให้จิตเศร้าหมอง จิตก็เป็นทุกข์นะเกิดเป็นความทุกข์ทรมานขึ้นมาเอง ซึ่งปุถุชนนะเมื่อเจริญสติปัฏฐาน4นะครับอยู่บ่อยๆเนี่ย สติจะคอยไประงับนะครับไอ้ตัวอกุศลต่างๆเหล่านี้นะความโลภโกรธหลง นะเพราะฉะนั้นปุถุชนทำได้แค่นี้เนาะเพราะว่า สติยังไม่เป็นอัตโนมัติความหมายก็คือว่ายังฝึกมาไม่ดีพอนะยังไม่ถึงขั้นอริยะบุคคลอริยชนนะ เพราะฉะนั้นปุถุชนเนี่ยจึงเกิดจิตดีบ้างนะจิตร้ายบ้างนะก็เรียกว่ายังต้อง มีสติอยู่บ่อยๆเพราะสติจะคอยตัดจิตที่เป็นอกุศลจิตที่ร้ายนั่นแหละ ส่วนจิตที่ดีเนี่ยก็เรียกว่าจิตที่เป็นกุศลนะบางทีก็เรียกว่าเกิดจิตที่เมตตากรุณาอย่างเงี้ยนะจิตที่ไม่ประกอบด้วยความโลภนะอย่างเช่นจิตที่เราให้ทาน นะจิตที่ไม่ประกอบด้วยความโกรธนะจิตที่เวลาเราให้อภัยทานเนี่ยจิตที่ไม่ประกอบด้วยความหลงก็คือจิตมีสติรู้อยู่มีปัญญานะมีสติก็มีปัญญารู้ เห็นความเป็นไตรลักษณ์นะเห็นความเกิดและดับของมันนะจึงไม่ยึดมั่นถือมั่นอย่างเงี้ย ลักษณะแบบนี้นะครับก็เรียกว่าจิตของปุถุชนมันมีทั้งกุศลอกุศลนะสลับไปสลับมาแบบนี้จิตดีจิตร้ายแบบนี้ แต่ไม่สามารถทำจิตให้บริสุทธิ์ได้ ปุถุชนยังไม่สามารถทำจิตให้บริสุทธิ์ได้ จิตบริสุทธิ์แปลว่าอะไรจิตบริสุทธิ์แปลว่าจิตที่ละกิเลสสังโยชน์ นะนับตั้งแต่ขั้นพระโสดาบันขึ้นไป ก็เรียกว่าจิตเริ่มบริสุทธิ์ตามขั้น พระโสดาบันก็ชำระจิตด้วยการละกิเลสสังโยชน์3ประการสักกายทิฏฐิคือความเห็นผิดในขันธ์ห้านะในรูปในนาม นะในกายในใจตนนะว่าเป็นสิ่งที่เที่ยง นะเป็นสิ่งที่จีรังเป็นสิ่งที่อยู่ได้ถาวรนะ เพราะฉะนั้นเมื่อความเห็นผิดเหล่านี้นะมันหายไปจิตของพระโสดาบันเนี่ยก็บริสุทธิ์ขั้นหนึ่งระดับหนึ่ง แต่ก็ยังมีราคะโทสะเนี่ย เกิดรวมได้นะส่วนพระสกิทาคามีเนี่ย เมื่อละกิเลสสังโยชน์3แล้วใช่ไหมก็สามารถทำราคะและโทสะให้เบาบางลง พูดง่ายๆคือราคะโทสะไม่สามารถครอบงำได้ต่อเนื่องยาวนาน ซึ่งก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่สูงกว่าพระโสดาบัน ส่วนพระอนาคามีก็สามารถที่จะทำให้ราคะโทสะเนี่ยครอบงำจิตไปได้นะครับส่วนพระอรหันต์ก็คือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็ครอบงำจิตไม่ได้นะเพราะว่าจิตที่เรียกว่า มีสติเต็มที่และบริบูรณ์แล้วนะมีปัญญาเต็มรอบแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของจิตบริสุทธิ์เป็นแบบนี้ซึ่งปุถุชนไม่มี จิตปุถุชนก็จะมีเพียงแค่ว่าจิตดีหมายถึงว่าจิตที่ประกอบด้วยกุศลนะมีสตินะมีเมตตากรุณา นะมีความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะส่วนใหญ่ถ้ามีสตินะก็จะช่วยตัดอกุศลนะส่วนจิตร้ายนี่ก็คือจิตที่ ความโลภโกรธหลง นะความอิจฉาริษยาความ ร้อนโทสะนะความฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยนะอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เป็นความแตกต่างนะของจิตปุถุชนนะซึ่งแตกต่างจากจิตอริยชนซึ่งจิตปุถุชนยังไม่สามารถทำจิตให้บริสุทธิ์ได้ ยังทำจิตให้บริสุทธิ์ไม่ได้นั่นเองนะแต่พระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปค่อยๆชำระจิตให้บริสุทธิ์ นะได้ไปทีละขั้นเมื่อละกิเลสสังโยชน์นะไปเรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นความแตกต่างกัน ปุถุชนต้องฝึกนะฮะ นะฝึกไปจนทั้งเกิดสติที่เรียกว่าเป็นอัตโนมัติตามขั้นไปก็จะ ค่อยๆระงับนะอกุศลไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งมรรคบริบูรณ์ก็เกิดปรากฏการณ์มรรคสมังคีมรรคจิตผลจิตนะก็ในการละประหารกิเลสสังโยชน์ทำให้จิตบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ